สวัสดีครับพี่น้อง สูบปลาครับผม สูบปลาไปขายครับผม หน้าคลอง หน้าคลองพี่น้องเพิ่นหน้าคลอง สูบปลา หลังจากเฮ็ดเกี่ยวข้าวนาปีแล้วครับผม น้ำอยู่นำข้างไฮ่ข้างนาครับผม คลอง สูบออกครับผม สูบเอาปลาไปขาย ก่อนคลองเพิ่นจะปล่อยน้ำมาเฮ็ดนาปังครับผม ถ้าติดตามชมครับผม ปลาหลายๆ
คุมบ่ได้
สูบปลา สูบน้ำออกก่อนครับผม ปลาหลายๆ จับไปนำคู่มื้อ ขายไปนำคู่มื้อครับผม สูบน้ำออก พุ่นปลาครับผม ปลา มันมีปลาหยังแหน่
ปลาช่อน ปลาค่อ
เอาแต่ปลาค่อติ
ปลาค่อ ปลา
ปลาเข็ง พวกปลากดปลาหยังมีบ่
ปลากดบ่มีครับ
บ่เข้ามาเนาะ
มีแต่ปลาค่อกับปลาตองน้อย
ปลาตองน้อย ปลาตองแร่
ปลาค่อได้ 50 กิโลแล้ว 60 กิโลแล้ว
เอาไปบ่
เอาไปแล้วครับ
50 60 โลแล้วครับผม แต่เฉพาะปลาค่อ นี่ครับผม สูบบ่หลายเลยครับผม อ้อเจาะนี่ครับผม ปลามันหลายเนาะ อยู่หม่องไหนก็หลาย
ครับ มันหลาย แต่ว่านี่มันเป็นความหน้าเสียกินนะ
พุ่น ปลาเข็งแล้วมันจะคัก นี่แหละครับผม วิถีชีวิตพี่น้องตามชนบทครับผม มันนอกเฮา หาอยู่หากินแบบนี้ครับผม หลังจากแล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็สูบปลากินครับผมนี่ คันแม่นช่วงสงกรานต์เนาะ โอ้ย จังเลยเนาะ สงกรานต์ปีใหม่ นี่ครับผมนี่ มืดหม่องสูบครับผม มันติดกับคลองปูนมันยาวไปเลยเนาะ
แม่นครับ
หม่องป่านี่เป็นแม่นเบิดบ่ ป่าผักเกษตรบ่
ครับผม
ปูนขึ้นไปปูน ป่าทูบ สูบท่อนลงมาเรื่อยๆ บ่
กะว่านอนกะว่าให้ปลามันลงมาบ่อพักนี่นะ
อ๋อ ท่อนลงมา วันนี้เวลานั้นเพิ่นสิมาแบบธรรมชาติเลย ครับ ปูนปลาครับผม ปลามันเล่นน้ำ มันเล่นน้ำหรือเล่นขี้ตม โอ้ สุดยอดของบรรยากาศเลยครับผม เบิ่งเพิ่นนอน นอนอยู่นี่ สูบอยู่นี่ สี่ห้ามื้อแล้วครับผม กลางคืนยิงหนูติ
โอ้ย ยิงหนูครับ พอเดี๋ยวนี้แต่หน้าผู้เฒ่าอยู่นี่ หน้าอยู่นี่
กลางคืน โอ้ย บรรยากาศหนาวๆ เนาะ หาเลาะ
ดอกปลาอยู่นี่
หาเลาะเบิ่งหนูเบิ่งอันนั้นครับผม ย่างหนูกิน โอ้ ปลาขังอยู่นี่ก็มีบ่
ครับผม
ให้ผู้เฒ่าไปขายแล้วก็มี
ครับผม
เด้อครับผมปลา
ขังไว้
เอ้า มันคือไปอยู่จั่งซั่น
บ่ มันจอบ
แน่ๆๆๆ
ตัวน้อย ตัวใหญ่มัน
แน่ๆๆๆ
นั่นแล้ว
เอ้า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตัวนี้ไปแล้วบ่ค่อยเหลือ
เหลือแต่ตัวน้อยน้อยติ น้อยๆ กำลังว่องนี่เนาะ ซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
จับได้บ่
นี่ได้ครับ เอาไปจับก็ได้ครับ
<laughs> เข้าป่าไปแล้วครับพี่น้อง ปลาน้อย ปลาค่อน้อยกำลังดื้อครับผม โอ้ย หม่องใส่หนูก็มีเด้ครับผม รอใต้ๆ นี่ ทั้งนั้นเลยครับผม ผู้มักหางหนูครับ
ไปบ้านของนี่คือแล้วครับ
โอ้ย จังซี่ล่ะ ชีวิตบ้านนอกเฮามีจังซี่ก็สุดยอดแล้วเด้นี่ สุดยอดเด้นี่
เขาหาใหม่
บางคนก็บ่มีได้แบบนี้
บ่มีแล้วครับ เพิ่น
นี่มัน
ถิ่นไปมา เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยมา
แม่น
คนไทยก็มาบ้านเฮาเก่าละ
แม่น
นี่ดอกจานบานสะเบียงไปแล้วนะ
อยู่ไส คันเฮาบ่ขี้คร้านนะ อยู่นี่ก็บ่อึดดอกเงิน ฮู้จักวิธีหามัน นี่ครับผม เบิ่ง แต่ขายปลานี่ก็พอแฮงแล้วครับผม ปลาค่อตัวใหญ่ก็โลหนึ่งเท่าใดเพิ่นขาย 100 กว่าบ่
บ่รู้ครับ
ตัวใหญ่แพงอยู่แล้ว
ว่านี่ไง เล็กน้อยอันถ่ายลงคลิปตัวนี้โล 8 ขีดบ่
ตัวเดียวนะ
ครับผม
ปลา <laughs> ปลาค่อโล 8 ขีดครับพี่น้อง พุ่น เงียบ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 อยู่พุ่น มันอยู่ในขี้ตมเนาะ ปลานี่มันสิหมุนขี้ตม ปลาตองนี่เนาะเนี่ยเนาะ มีฟอด นี่ครับผม น้ำเหลือแค่นี้แล้วครับ แต่ว่าเก็บไปแล้วสี่มื้อห้ามื้อแล้วครับผมนี่ บ่ทันได้เบิดอยู่ ให้ผู้เฒ่าไปขายคู่มื้อคู่มื้อครับ แถวนี้มันเป็นนาคลองก็ว่าได้ครับผม เฮ็ดนาสองครั้งครับผม หลังจากนาปีแล้วก็ จักหน่อยเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาให้ เฮ็ดนาปังต่อครับผม จูดเฟียงกัน ไถปั่นกันได้ครับ โอ้ นี่เดี๋ยวเพิ่นอัดเฟียงบ่ทันได้เก็บอยู่ นี่ครับผม อัดเฟียงไว้บ่ทันได้เก็บอยู่ครับ นี่ก็เอิ้นอยู่ในเขตบ้านตูมบ่
บ้านหนองตูมครับ
บ้านหนองตูมเนาะ ใกล้ๆ บ้านไอ้โคกท่าไปนี่ครับผม ขึ้นตำบล
ตำบลหนองตูม
หนองตูมเนาะ
ชานเมือง
เป็นชานเมือง
ชานเมืองอันนี้
ชานเมือง
เขตรอยต่อ
ขึ้นอำเภอเมืองหรือขึ้นน้ำพอง
ขึ้นอำเภอเมืองครับ
ขึ้นอำเภอเมือง
ไทยนะ เขตรอยต่ออยู่กลางทุ่ง
อ๋อ ครับผม เขตรอยต่อกับอำเภอเมืองกับอำเภอน้ำพอง นี่ครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมตามชนบท แต่ว่าแถวนี้เฮ็ดนาสองเทื่อแล้วครับผม จักหน่อยก็เฮ็ดนาปังกันนะ ปลาบ่อึดครับผม บ่พื้นปลานี่ คันบ่ขี้คร้านหา นี่ครับผมมาสูบแบบนี้ละ สูบเอา ในบรรยากาศดีแบบหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปลาเด้ครับผมนี่ พากันม่วนเพิ่น เพิ่นเล่นขี้ตมเพิ่นน่ะ ปลาช่อน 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 ปลาตองก็มีเด้อครับพี่น้อง มีแทบทุกปลาแล้วว่า ปลาไหลเนาะ ดินแนวนี้มันต้องมีอยู่แล้วปลาไหล พุ้นมันนอนอยู่ในตมพุ้นครับผม นั่งเบิ่งปลาเล่นปลาอยู่นี่ละมัน จับบ่บัดนี้ จับช่วงใด
ก็สิสูบน้ำออกพุ้นแล้วครับ
สูบน้ำออกเบิด
ครับ บ่สิถอนออกแล้วบ่พักออกมานี่นะครับ
เอา บัดทีนี้ก็ใส่แนวตักเอาบ่
ซุ่มเนี่ยแหล้วครับ
เอาซุ่มงุ่มงุ่มงุ่ม
ครับ ตมมันลมเลี้ยวยาก
เอายากเด้อ ตมหลายเนาะ นี่ละคันมีตมปลาปัดแก่นแท้เด้ล่ะ
ผมโอ้ย ตกขาก็บ่ขึ้นทางเสีย
<laughs> ตมดูดบ่ โอ้ เบิ่งปลาแน่อันนั้นครับผม ค่ำเนาะผม มันสิ 5 โมงแล้วบ่ 4 โมงกว่าแล้วล่ะ มันเป็นหน้าหนาวครับผม ส่ำนี่ก็ว่าค่ำแล้ว หนาวมานี่ 2-3 มื้อ หนาวบักคักๆ เลย มื้อเช้า 16 องศา 16 องศา กลางเว็นก็ 19 องศา โอ้ ตัวพุ้นสิแม่นปลาค่อ พี่น้องสิแนมเห็นบ่ครับ มันเล่นน้ำ อยู่มุมๆ พุ้นครับผม เลาะๆ มันติงทรงแห้งๆ ยุยัดยุยัดยุยัด ว่าก็มีปลาขบปลาขาวเนาะ คืออยู่ทางไอ้อัน
แม่นนาน อันปีนี้ยังปีน้ำท่วมปีเลยเนาะ
เออ น้ำท่วมขึ้นมา ปลาขบปลาขาวจะขึ้นมานำ
ข้าวปลาตอง ปีน้ำท่วม น้ำท่วมหลังคลอง
มันสิหนีมานำน้ำเนาะ ปีใดน้ำหลายๆ น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาท่วมหยังนี่ ปลาขบปลาขาวมันจะขึ้นมา คือทางกาฬสินธุ์ ทางอันสมเด็จ ทางอันนั้นพุ้นนะ ทางอำเภออิหยัง อยู่ติดกับป่าว นี่ปลาธรรมชาติเข้าไป โอ้ย แต่อันซ่อนแต่ปลาพุ้นนะ ว่างนี่ หนองนี่ ว่างนี่ยังหลายอยู่เด้อครับผมพี่น้อง ขึ้นหัวอย่างแม่นปลาดุกวะ ปลาดุกบ่ขึ้นหัวนะแต่เก่า
ปลาดุก ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ปลาแยง
โอ้ ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ปลากระแยงเด้อครับ มันสิเป็นทรงนั่น มันขึ้นหัวนี่ ปลากระแยงก็ขึ้นหัวเด้ มีหนวดนี่เนาะ ปลานี่มีหนวด ยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ครับพี่น้อง ปลา นี่แหละครับผม บรรยากาศตามชนบทบ้านเฮา บ้านนอกครับผม เข้านาปลาแล้วบ่มีหยัง สูบปลากินครับผม สูบปลาขาย ทางพี้เพิ่นอัดเฟียงก้อนจักบาทครับนี่
บ่รู้ครับ ทางมันจ๋าคือบ้าน
เขาเจ้ามาอัดเอาบ่
ครับ ทางมันจ๋า บ้านบุรีมี เขาเจ้ามาอัดเฟียง
ทางพุ้นเขาเจ้ามีฟาร์มงัว มาหาอัดเอาเฟียง ปกติทางพี้เขาจะบ่ค่อยอันนั้นเนาะ สิจุดถิ่มแม่นบ่ยามนั้น
เพราะว่ายามนั้นเขาเจ้า แล้วเขาเจ้ามาซื้อเฟียงซื้อฟางเฮานี่ล่ะ
โอ้ ซื้อไว้
ซื้อไว้แล้วเขาเจ้า
ก็เอารถมาอัดเอา
มาอัดเอาก็ให้อันฟาร์มงัวฟาร์มควายนะ ครับ ฟาร์มนม งัวนม
มันเป็นทรงก้อนสียาวๆ แหม มันจะก้อนหลายตังค์อยู่ มันสิ 20 30 บาทพุ้นบ่ ก้อน ก้อนใหญ่ครับผม มันก้อนใหญ่ โอ้ แนมสุดลูกหูลูกตาเด้อครับพี่น้อง อันนี้ไฟก็ออกมาคล่องๆ แล้ว
ครับ
มีไฟฟ้า มีไฟฟ้านำเด้อครับพี่น้อง ไฟฟ้าออกมา โอ้ย มาอยู่นำไฮ่นำนาพี้แล้ว คันผมก็บ่ขึ้นบ้านในแนวนี้ มันสว่างสว่างดีได้อยู่ท่ง
ปลา โอ้ ปลา
ปลานี่บ่ค่อยมักกินปานใด แต่ว่าให้หานี่มักอยู่ หาไปถิ่มไว้ อยู่หั่นก็มีแต่ปลาครับ มันตากเต็มเทียบอยู่ มาหาอยู่ในคลองนี่ล่ะ ปลาขาวน้อยแหม เป็นตามันคือหยังนี่ เก็บจนปวดหลังพุ้นเด้ ดางทีมากางแหม ปลาขาวเป็นแพอยู่ มันเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ น้ำตื้นๆ เขาเจ้าซ่อมคลอง มาหาถ่ายคลิปนำคลองนะ เบิ่งคนหาปูหาปลามาเห็น เอาดางทีมากางเอา ไปตากแดดไว้ ไปทอดกินกับตำบักหุ่งยาม ปลาขาว ปลาขาวนา ปลาขาวมุ่นเฮานี่ล่ะ โอเคครับพี่น้องครับผม คลิปสั้นๆ ครับผม เบิ่งพี่น้องเพิ่นสูบปลา บ่ทันได้เก็บครับผม เก็บไปแล้ว มื้อรุ่นพุ้นนะครับผมจะได้เก็บ ปลาก็ขังไว้จั่งซี้นะครับผม ขังไว้นี่ คันเอามาขังไว้มันสิตาย นี่ครับผม นอนเฝ้าอยู่นี่ โอ้ บรรยากาศหนาวเด้ครับผม ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ